อ่ายินดีต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมครับเข้าสู่การแข่งขันครับ Thaitae super league ประจำปี สองพันสิบหก ครับในศึก division สี่ลานวัดครับ ในชุดสีแดงพบกับ 89 ก่อนคลองครับในชุดสีส้มครับ การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นครับลานวัดเป็นฝ่ายเก็บบอลเริ่มเล่นก่อนลานวัดนี่ ชนะมาสองนัดรวดเนี่ยที่แปดเก้าก่อนคลองนั้นแพ้ไปสองนัดรวด นะฮะ เป็นต่ออยู่เยอะครับลานวัดวันนี้ ขาดผู้เล่นตัวหลักไปสองคนครับเจ้าการกับเจ้ามุ้ยนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อเช้านี้ แต่ก็ยังเป็นต่อเพราะนี่ได้ เจ้าเพชรกับเจ้ากล้องมาครับ เปิดไปติด ขาขึ้นมา ดวลแล้วโอ้โหยิงนี้ออกไปไหนอะ
โอ๊ย กลับยัง
ยัง โอ้วันเนี้ยผมเล่นดี
พี่ยืมโทรศัพท์เข้าเฟซแป๊บมึงได้ไหม
ทำอะไรนะ
เขาเข้าเฟซโทรศัพท์พี่พัง
เข้าเฟซเหรอเฮ้ยเอาจริงไหมพี่
เออ จริงๆแป๊บเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ ผมจำรหัสเฟซผมไม่ได้
เวรแล้วไอ้เหี้ย
ของจริงเลย
แล้วไม่ได้บันทึกใส่เครื่องไว้เหรอ
ผมไม่เคยออกเมื่อมันพอมันไอ้นี่มันก็ต้องใส่รหัสอ่ะ
ไอ้บอสไหนเรียกบอสมาเร็ว
ผมจำไม่ได้จริง
โอ้รับสวยครับเปิดฉากยิงก่อนเลยฮะด้าน ลานวัดครับ อากาศร้อนๆนะใครอยากกินนมเย็น น้ำเย็นชาเย็นน้ำปั่นน้ำแข็งใสฮะ ติดต่อด้านหน้าได้เลยนะมีจำหน่ายอยู่นะ พรุ่งนี้นะฮะ พรุ่งนี้ comeback เตะสามทุ่มนะฮะพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ comeback เตะสามทุ่มนะฮะ พรุ่งนี้สามทุ่มนะครับ comeback นะฮะ แล้วลูกนี้ออกซ้ายไปเปิดมา คืน ยังเป็นบอลอยู่ที่เจ้าเพชรไหลสั้นๆลานวัดเปิดทะลุกองลึกมายิงไม่ทางประตูยังเซ็ตโอ้โหช่วยดี ก่อนคลองว่าไงฮะกองแตะลง ไหลแล้วยิงไม่ทางเรียบร้อยเลยครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์ลานวัดครับ โอ้โห มาไวแล้วยังจูนกินกันไม่ติดนาทีครับสำหรับทางด้านทีมก่อนคลองนะ
เพชรไม่เตะก็ติด วันนั้นไปด้วยนะ
เล่นเดี๋ยว
แพ้เลยเยี่ยแพ้เยี่ยเพชรไป
อันนี้แพ้แล้วเหรอเริ่มแพ้แล้วเหรอ
ไอ้เพชรไปแพ้เลยวันนั้นอะ
เฮียบอสเป็นแชมป์เลย
ไม่ได้เป็นหรอก
เปิดยาวหลุด
นั้นมีใครบ้างวะ มีเพชรมีออฟออฟกรรมการเกมไนท์
ออมกรรมการ
เต้ย
ออมกรรมการไหนออฟเหรอ
แล้วก็บินเบงโก
ออมกรรมการไหนไอออฟเหรอ
ออฟอ่ะไอ้นวลอ่ะ
โอ้ต่อลูกนี้ล่วงไปฮะ
โดนเขามากด้วยแหละเห็นเขาแก่ไง
มาครับเพชร ยังเป็นบอลของลานวัดขึ้นมาลองยิงไกลบอลเอ้าประตูรับยังไงฮะ โอ้โหเจอลูกไฟครับจังหวะนี้ขึ้นนำสองศูนย์ครับ บอลตกพื้นประตูรับยากครับแม่ โดนสกัด ลานวัดน้ำแพ็คหนึ่งนะฮะลานวัดนะครับน้ำหนึ่งแพ็คนะครับ ขึ้นมาออกข้างเปิดมาจังหวะนี้แทงขวา จะไขว้ยังไง แล้วปั๊มกันอยู่ออกไปฮะ ทุ่มคืนมากล้อง เปิดที่เพชรครับเพชรออกขวามากล้อง เข้ากลางเพชร ก็ พลิกโดนแซะนิดหนึ่ง รอจังหวะอยู่ครับกอดคอครับ หนีมาสวย ยิงกระแทงทำชิ่งวันทู เตะทิ้งออกก่อนแล้ว ยิงไกลเอ้าเข้าอีกแล้วครับโอ้โหนี่ตรงเป็นตึงครับ สามศูนย์ยิงไกลสองลูกครับประตูนี่มัวแต่ยืนหลับอยู่หรือไงฮะ เปลี่ยนตัวแล้วต้องแก้เกมแล้วกอดคอครับ นี่นักกีฬานี่มาจากสุพรรณบุรีกันเลยนะฮะ โอ้น่าจะ มี หมดเรี่ยวหมดแรงกันหรือเปล่าฮะการเดินทางนะฮะหมดนะฮะ
ไกลหน่อย
สุดยอดนะฮะ
น่าไปงานแล้ว
จังหวะนี้ครับ เปิดขึ้นมา ลานวัดเอาบอลลง มาแล้ว ออกขวามาครับ เปิดมาที่กล้อง เก็บไม่อยู่แล้ว
ไม่มีอ่ะไม่มีไอโฟนเก่าๆแต่เครื่อง ห้าเหรอมีโฟนสามได้ป่ะ ไอโฟนสามมันใช้ได้เหรอพี่
แต่เราจากครับกล้องกล้องตัดเข้าในสไลด์ ถือหลังเลยฮะ ตั้งกันใหม่
มีแม่มีเก่าๆแต่เครื่อง
ยิงซ้ายสกัดสวย
หาซื้อโทรศัพท์แล้ว
เลี้ยงหนี เปิดขึ้นหน้ามาไม่มีใครครับ บอลไม่ถึงกองหน้าเลยครับตอนนี้ แหกสวยนะลูกนี้ ไหลให้เพื่อนทำที่เข้าไปมาลูกมาโอ้โหสกัดได้ต่อเลย เปลี่ยนตัวลานวัด โอ้ไว้ยังได้กอดคล้องแล้วตัดเข้าใน ล็อกมาไหลให้เพื่อนจอดจ่อยยิงโอ้โหข้ามกลางอาครับมีโอกาสได้ถือว่าได้กดคอบอลต้องพยายามขึ้นออกมาได้เก้าเก้าให้เยอะนะ ขึ้นมาจังหวะนี้ลองที่กันอีกแล้ว ได้ใจครับประตูกว้างยาวไปลุ้นกันข้างหน้า ไหลยิ้วมาทางขวา ลานวัด คือหลังเช็ดหลอกนิดนึง แหมสองสองนี่มันน่าดูเลยนะ เจ็ดนาที เปลี่ยนตัวฮะต้องรอรอบหน้านะ ออกขวามา ออกขวาไปครับ มือหลัง ยกขึ้นมาลูกนี้ดักไว้ก่อนนะโดนบีบ แหมด้านกอดคอนี่บีบเวลาวิ่งบีบบีบกันไม่สุดนะฮะ คือหลัง ออกซ้าย แสงมาจับไม่ดี ไหลเข้ามา ยกขวาสวยครับจุดเดียว ล็อกเข้าในซ้าย หาบอลไม่เจอโดนลุมสามยังไงเสียบอลไปงัดคืน ฟาวได้ฟรีคิกครับด้านกดคลอ เปลี่ยนตัวครับ มาแล้วครับวาดี้ฝั่งทน เจ้าบอลครับวาดี้ฝั่งทนลงมาแล้ว ซ้าย เก็บบอลไม่ได้สวย จะล็อกเข้าในมา ไปเองไปเองไปเองอะยังไง เปลี่ยนตัว มาครับไปยี่สองลงมาครับ มาจังหวะนี้ ออกซ้ายไป กินไว้ก่อนนะ เจ้าบอลไปบี้ครับ บอลวาดี้ หลุดมาเลยฮะยิงติด ลูกทุ่ม แหวกเข้ามาแล้วยิงติดบล็อก ยกมาไม่ผ่าน โดนแล้วแล้วหลุดเดียวยิงโอ้โหดูแน่สวย หลบหนีอ่ะ หลุดหลุดหลุดโดนบล็อกจากข้างหลังตรงนี้ได้ทุ่มอยู่ครับทางด้าน โอ้เวลาวัดได้ทุ่ม โอ้จ่ายออกเลยนะ
ไอไอไอโฟนสี่มันยังใช้ได้เหรอพี่เพราะตอนนี้มันจะสี่ปีแล้ว
แล้ว
ไม่เห็นบอกว่าใช้กันอยู่ไอ้หน่วยก็ใช้เนี่ย
ตัวจริง ปกตินะเดี๋ยวนี้มีพวกแบบ หัวเว่ยพวกอะไรอย่างเงี้ยของพันโคตรดีเลยแรงด้วยเร็วด้วยไม่ต่างกับซัมซุงเลย
เดินมา โอ้โหจ่ายสวยเจ้าบอล
พวกออปโป้พวกอะไรเงี้ยดีหลาย
แล้วโอ้ไม่ได้ยิงครับช้าไปเจ้าบอลจ่ายสวยครับลูกนี้ ประตูยังไงอ้าวออกไปแล้วครับ ฟรีคิกครับ เป็นฟรีคิกครับ สองจังหวะนะ
ไอ้นี่อยู่ป่ะไอ้เบอร์ ฮะ อยู่ป่ะ ไอ้เบอร์เก้าเก้า เฮ้ยไม่ใช่ฟรีคิกอะอ๋อ
แล้วยิงต่อวันที่หนึ่งนะ ได้ทุ่มอยู่ เจ้าบอลทุ่มเข้ามาโมงเคลียร์ เปลี่ยนตัวครับลานวัด
ห้าวไว้
ยิงไกลโอ้โหไม่เข้าเลย
ท่าเดิมเหรอใช่ปะ เอเอออินวันอ่ะเอกองหน้าเอเลี้ยงอ่ะอ๋อ ท่าเดิมประมาณเนี้ย จุกจิกจุกจิกกันนะ
แล้วยิงโอ้จับไม่อยู่เจ้ากล้องลูกตั้งแต่ประตูช่วยได้สวยครับเก้าเก้า
ต้องมีสักตัว ไม่รู้ตัวไหน
เปิดออกมาซ้าย จ่ายขนาดมาติดเจ้าเพชรครับ
แล้วอาจารย์เกมอ่ะอาจารย์เกมตัวไหนอาจารย์เกมอ่ะ
โอ้ยเจ็บไปหลายตัวเลยเนี่ยพังหมดแล้วเนี่ยร่างกาย
ผมบอกแล้ววันนี้เอาจริง
หวยลูกเดียวทำเป็นพูดเยอะ
เอ้าโอ้โหผม
แอนแอนสองลูกไม่พูดเลย
สองนาที
จับขาหลอกก็ซ้ายยิงไปไหนอ่ะ
สองนาทียิงสองลูกเลย
ต้มหล่น
โดนงัดจากข้างหลังยังได้อยู่หลุดมาเรื่อยๆต่อยแม่งเลยครับหมดเรื่องหมดราวกันไป
พี่ดีมดีอะไรอ่ะดีอะไรพี่ โอ้โหเอาพวกพี่เพชรพี่ก้องเล่นดีสี่
นี่มีสองคนนะ ไม่ได้ลงไม่ให้ลง
เออ
จากตรงนี้
โอ้โห
ไม่ที่ไม่ให้ลง ก็คราวนั้นไปชนะทีม
โอ้
เอ วี เก้าหนึ่งพวก เอ วี สามทีมมา แต่ว่าโกงเกินไป คือตอนที่มาคัดดิวิชั่นน่ะไม่มี มีจักรสองคน เอาแต่มีเขามีเพชรมาด้วยมีกล้องมาด้วย
โหใครจะไปเล่นด้วยมันแล้วมันส่งที
แล้วที่เหลือที่เหลือนึกว่าเล่นไม่ได้นะแก่ๆเล่นได้ทุกตัวเลย
เล่นได้หมดเลย
เล่นได้หมด
มีอาร์มมีอาร์มด้วยนะจริง
สิบหก
เนี่ย
ไม่มีอาร์มีออฟ
ตีกันแบบโอ้โห
ต้องสีเพชร
อะไรตีกัน อะไรตีกัน
เนี่ยตีบอลน่ะ
อ๋อ
ยก ออกไปฮะ
เหงื่อออกเลยพี่เพชรอะ เหงื่อออกพี่ยัง
นุ้ย นุ้ย
เปิดยาเอาลุดลุดลุดทันไหม ตัวออกมาคว้าไม่ได้ ยกมา เลื่อไป
นุ้ย ลองคิดดูถ้าวันนี้มึงลง ลองคิดดูถ้าวันนี้มึงลง